สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาการโค้ชที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการวิ่งไปเลยก็ได้นะครับ เป็นแนวคิดที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการปลดล็อกความเร็วที่ซ่อนอยู่ในตัวนักวิ่งทุกคน
เคยเป็นกันไหมครับแบบว่าซ้อมหนักมาก ทุ่มเทสุดๆ แต่ทำไมความเร็วมันไม่เพิ่มขึ้นสักที รู้สึกเหมือนวิ่งย่ำอยู่กับที่ หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือ รู้สึกเหมือนกำลังวิ่งขึ้นเนินตลอดเวลา ทั้งๆที่พื้นมันก็เรียบ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ ในหัวข้อแรกนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้คำแนะนำยอดฮิตที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่าต้องยกเข่าสูงๆเนี่ยทำไมมันถึงอาจจะเป็นตัวการที่ทำให้เราไปข้างหน้าได้ไม่เต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น คืออย่างนี้นะครับ แนวทางการฝึกแบบเดิมๆเนี่ยเขาจะเน้นให้เราสร้างกล้ามเนื้อเพื่อยกขาให้สูงเข้าไว้ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ พลังงานที่เราใช้ในการยกขาขึ้นในแนวดิ่งเนี่ย มันแทบไม่ได้ช่วยส่งตัวเราไปข้างหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว กลายเป็นว่าเราเสียแรงไปกับการลอยตัวขึ้นขึ้นลงลงซะอย่างนั้น ทีนี้แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ เรามาดูการปรับมุมมองกันสักนิดหนึ่งครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่ มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
โอ้โห พอมาเทียบกันแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ จากเป้าหมายเดิมที่เน้นยกขาสูงๆ ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ตอนนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เป้าหมายใหม่คือสร้างแรงส่งไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็คือการเคลื่อนที่ในแนวราบนั่นเองครับ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด
และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ครับ หลักการมันง่ายนิดเดียวคือ แรงทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาต้องถูกส่งไปข้างหน้าเท่านั้น ไม่มีรั่วไหลไปทางอื่น ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อร่างกายเราอยู่ในแนวเส้นตรงเป๊ะๆตั้งแต่หัวจรดเท้าที่เหยียบพื้นอยู่ คำถามคือ แล้วจะทำยังไงให้ร่างกายมันเป็นเส้นตรงสมบูรณ์แบบขนาดนั้นได้ล่ะคำตอบมันซ่อนอยู่ในกระดูกชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นพวงมาลัยคอยคุมทิศทางของร่างกายเราเลย
นี่แหละครับพระเอกของเราในวันนี้ กระดูกกระเบนเหน็บ มันเป็นกระดูกรูปสามเหลี่ยมเล็ก ๆ ที่อยู่ตรงฐานของกระดูกสันหลังเราเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือหางเสือของเรือ ถ้าหางเสือชี้ไปทางไหน เรือก็จะไปทางนั้น ร่างกายเราก็เหมือนกันครับ ตำแหน่งของกระดูกชิ้นนี้แหละที่เป็นตัวกำหนดว่าแรงทั้งหมดจะพุ่งไปทางไหน
ภาพนี้อธิบายได้ดีมากๆเลยครับ ดูทางซ้ายนะ ถ้าเราปล่อยให้หลังแอ่น หรือที่เรียกว่าก้นป่องเนี่ย กระดูกกระเบนเหน็บมันจะเอียงไปข้างหลัง ผลก็คือแรงทั้งหมดมันพุ่งขึ้นฟ้า แทนที่จะไปข้างหน้า แต่พอเราเก็บมันเข้ามา เหมือนขมิบก้นเล็กน้อยปุ๊บ เห็นไหมครับ หลังจะตรงเป๊ะทันที แล้วแรงทั้งหมดก็จะถูกส่งตรงไปข้างหน้าเต็มๆ นี่แหละครับความแตกต่างที่สร้างความเร็ว
โอเค ทฤษฎีแน่นแล้ว ทีนี้เรามาลองดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าครับว่า มีท่าฝึกอะไรที่จะช่วยให้เราจัดตำแหน่งร่างกายที่ส่งพลังแบบนี้ได้บ้าง
ท่าแรกเลยนะ ง่ายๆครับ ลองยกแขนสองข้างขึ้นตรงๆเหนือหัว ให้แขนอยู่ข้างๆหูเลย ทีนี้พอลองยกเข่าขึ้นมาสูงๆ พร้อมกับเก็บกระดูกกระเบนเหน็บไปด้วย จะรู้สึกได้เลยว่าการยกแขนค้างไว้เนี่ย มันจะช่วยบังคับให้ช่วงอกเราเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติทำให้หลังตรงได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ส่วนท่านี้ท่าสะพานโค้ง อาจจะดูยากหน่อย แต่สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันช่วยเรื่องความยืดหยุ่นโดยตรงเลย ทั้งหลังส่วนบน สะโพก ซึ่งพอร่างกายเรามีความยืดหยุ่นมากพอเนี่ย แม้กระทั่งตอนที่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด เราก็จะยังสามารถรักษาท่าทางที่ถูกต้อง ที่ส่งแรงไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องเทคนิค เรื่องท่าฝึกเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้น เคล็ดลับที่แท้จริง มันลึกซึ้งกว่านั้นครับ มันซ่อนอยู่ในวิธีคิด หรือทัศนคติของนักกีฬาในทุกๆ ขณะของการฝึกซ้อมต่างหาก
คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องซ้อมให้หนักขึ้นครับ แต่อยู่ที่การซ้อมอย่างมีสติในทุกๆก้าวต่างหาก แม้กระทั่งตอนจ็อกกิ้งวอร์มอัพเบาๆเนี่ย ก็ต้องคอยเตือนตัวเองเรื่องท่าทางที่ถูกต้องเสมอ ทุกการเคลื่อนไหวคือโอกาสในการฝึกฝน และต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างการวิ่งทั่วไป กับฟอร์มการวิ่งเร็วของนักกีฬา มันไม่เหมือนกัน
และสุดท้ายนะครับ โค้ชเขาเน้นย้ำประโยคนี้เลยว่า ความก้าวหน้าเนี่ยมันต้องอาศัยทีม ต้องมีเพื่อนซ้อมไว้คอยดู คอยให้ฟีดแบ็ก และที่สำคัญคือต้องมีโค้ชที่เข้าใจคอยนำทาง การซ้อมคนเดียวให้เก่งขึ้นมากๆเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้มันทำให้เห็นเลยนะครับว่า แค่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างการปรับตำแหน่งของกระดูกแค่ชิ้นเดียว ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ ในการวอร์มอัพครั้งต่อไป เราจะลองหันมาใส่ใจกับการเก็บเจ้ากระดูกกระเบนเหน็บนี้ดูไหมครับ เพื่อเปลี่ยนทุกย่างก้าวให้มันกลายเป็นการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างแท้จริง